เราเรามีมาตรการตั้งแต่ปีที่แล้วก็กรองสี่ชั้นนะครับ ก็คือให้สวนเนี่ยตัดทุเรียนแก่นะครับ แล้วก็ควรจะคัดกรองทุเรียนก่อนออกจากสวนไปลงนะครับ โรงคัดบรรจุก็จะต้องบ่มนะครับ พักไว้จนกว่าหนอนจะหมดจากลูกนะครับ และด่านที่ปลายทางเช่นนครพนมนะครับ เชียงของเนี่ยก็จะตัดซีลแล้วก็เปิดตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเสร็จถ้าหากว่าพบหนอนก็จะตีกลับมาคัดบรรจุใหม่นะครับ ถ้าหากว่าที่จีนเจอก็จะตีกลับมาเราก็จะอายัดแล้วก็บังคับให้คัดบรรจุใหม่ หรือว่าให้แกะเพื่อเข้าไปสู่กระบวนการทุเรียนแช่แข็งต่อไปครับ ไม่ให้ส่งออกนะครับ ขอบคุณครับ
ที่เรานำเอาเทคโนโลยีทางการเกษตรเข้ามาพัฒนาตรงจุดนี้เพื่อมากำจัดหนอนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ เรานำเทคโนโลยีมาเพื่อพัฒนาทุเรียนสามจังหวัดครับการใช้ยาใช้ปุ๋ยจะลดน้อยลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอย่างทุเรียนสองร้อยต้นเนี่ยใช้โดรนเนี่ยครับจะใช้อยู่แค่สี่ร้อยลิตรแต่ถ้าว่าลากสายใช้คนทั่วไปก็จะใช้อยู่พันลิตรครับสิบไร่เนี่ยถ้าว่าลากสายเองก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงกว่าจะเสร็จแต่ถ้าว่าเป็นโดรนเนี่ยครับก็จะใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยเลยหว่านปุ๋ยได้ด้วยพื้นที่ภูเขาสามารถบินได้พ่นใส่ปุ๋ยได้อะไรได้ครับช่วยเกษตรกรลดต้นทุนไปได้เยอะครับ
ในแปลงตรงนี้นะครับเป็นแปลงเรียนรู้หมอนทองดีนะครับโดยมีท่านประธานนะครับแบรนด์นิติศักดิ์ไพเราะแล้วก็ทีมงานเกษตรกรกาสาของเรานะครับนะครับแปลงตรงนี้เราใช้วิธีการที่จะป้องกันทุเรียนอ่อนทุกต้นในแปลงนี้นะครับจะมีรหัสประจำต้นนะครับและในใต้ข้างรหัสประจำต้นเราจะจดบันทึกด้วยว่าดอกบานเมื่อไหร่นะครับวันที่แปดเมษายนหกเจ็ดและนับไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับก็คือวันที่แปดสิงหาหกเจ็ดเป็นการเก็บเกี่ยวได้ถ้าอากาศร้อนจะลดลงมาสิบวันถ้าอากาศหนาวจะบวกขึ้นไปสิบวันตรงนี้เป็นการป้องกันทุเรียนอ่อนได้ผลดีครับผมสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาให้เกษตรตำบลนะครับประชาสัมพันธ์เรื่องการจดทะเบียน เจ พี ให้กับเกษตรกรนะครับมีการอบรมประชุมทำความเข้าใจกับเกษตรกรตรงนี้ทั้งจังหวัดเมื่อเกษตรกรได้รับความรู้นี้แล้วก็นำไปปฏิบัติกับสวนตนเองเมื่อปฏิบัติสวนตนเองเสร็จสวพก็จะเข้ามาตรวจแปลงเพื่อผ่านการประเมิน เจ พี ส่วนใหญ่ของใน จังหวัดยะลานะครับ เกษตรกรจะผ่านแปลงทุกแปลงจะผ่านระบบ จี เอ พี เพื่อรับรองมาตรฐานไว้ในการจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ได้รับการแนะนำจากทางเกษตรอำเภอเข้าอบรมเกี่ยวกับการการล่อแมลงไอ้พวกที่แมลงร้ายก็ก็จะเข้าในที่ดักแมลงเพื่อป้องกันแมลงจะมาเจาะแมลงจะวางไข่ที่เม็ดเม็ดทุเรียนนะครับพอลูกโตก็ผมก็จะห่อพลาสติกสีแดงหนึ่งก็ป้องกันแมลงด้วยแล้วก็สองก็จะป้องกันมีมีมีกระรอกด้วยครับกระรอกก็จะไม่เจาะขอให้ผู้บริโภคมั่นใจครับผมมั่นใจเจ้าของสวนมั่นใจว่าปีนี้หนอนไม่มีไม่มีหนอนยาลาครับหนอนยาลาจะไม่มี
กรมวิชาการเกษตรมีมาตรการกรองสีชั้นนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน มาตรการที่หนึ่งให้เกษตรกรมีการตัดทุเรียนที่สุกแก่ โดยเราให้เกษตรกรเนี่ยพักผลผลิตไว้ที่แปลงหนึ่งวัน หลังจากนั้นมาตรการที่สองเนี่ยเราส่งโรงคัดบรรจุ แล้วพักที่ไว้ที่โรงคัดบรรจุอีกสองวัน มาตรการที่สามมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การสุ่มรับรองสุขอนามัยพืชณโรงคัดบรรจุจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาตรการกรองชั้นที่สี่นะคะ เราจะเพิ่มขั้นตอนการสุ่มตรวจศัตรูพืชอีกครั้งหนึ่งณด่านตรวจพืชปลายทางที่เราออกใบ พี ซี ค่ะ
เจ้าหน้าที่สพยะลาทุกท่านจะมีการประสานงานและบูรณาการร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่จังหวัดยะลาในการประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้ในการพักผลผลิตของเกษตรกรหลังจากการเก็บเกี่ยวเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้การให้ให้เกษตรกรมีการคัดคุณภาพทุเรียนให้ได้สูงที่สุดและมีการปนเปื้อนของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนน้อยที่สุดครับกรมวิชาการเกษตรนะครับขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการหรือล้งในพื้นที่จังหวัดยะลาที่มีการปิดตู้เพื่อการส่งออกทุเรียนผลสดให้ทำดำเนินการพักผลผลิตเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเราได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในล้งหรือว่า คิว ซี ภายในล้งของตัวผู้ประกอบการเองให้มีการคัดกรองหนอนสองชั้นทั้งชั้นแรกก่อนที่จะรับผลผลิตและชั้นที่สองก่อนที่จะใส่ลงกล่องอีกหนึ่งชั้นนะครับผมหลังจากที่มีการพักผลผลิต สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสพยะลานะครับก็ได้มีการตรวจ คุณภาพผลผลิตทุเรียนในด้านของอ่อนแก่อยู่แล้วซึ่งเราจะสามารถตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืชที่มีการตรวจใบสุขอนามัยพืชนะครับผมในการตรวจหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนและศัตรูพืชอื่นๆด้วยครับเจ้าหน้าที่สพยะลาและด่านตรวจพืชนะครับผมจะทำการสุ่มตรวจผลผลิตที่เข้มข้นขึ้นนะครับผมแล้วก็ปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างเคร่งครัดนะครับผมโดยเราจะสุ่มตรวจผลผลิตที่ว่าสุ่มเสี่ยงอย่างเช่นในการตรวจเช็คดูว่าปริมาณหนอนแต่ละกล่องเนี่ยมีมีออกมาบ้างหรือเปล่าถ้าถ้ามีการออกเรามีการคัดออกทันทีและให้ผู้ประกอบการเป็นการคัดผลผลิตใหม่ครับหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืชสังกัดกรมวิชาการเกษตรที่ประจำอยู่ณด่านก่อนออกจากประเทศไทยทุกด่านในประเทศไทยนะครับผมจะมีการเปิดตู้สินค้า ที่ว่ามีการส่งออกไปจากจังหวัดยะลานะครับโดยการที่ว่าเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจดู ว่ามีหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนปนเปื้อนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์หรือกล่องที่บรรจุทุเรียนหรือเปล่านะครับผมและหลังจากนั้นถ้ามีการพบการปนเปื้อนดังกล่าวก็จะเป็นการส่งกลับเพื่อไปเข้ามาตรการการกรองใหม่อีกครั้งหนึ่งที่โรงคัดบรรจุครับ